สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมิวชวนทำกินนะคะ จะชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกัน วันนี้หมิวทำน้ำพริกกะปินะคะ ก็จะมีปลาทูนะคะ ปลาทูทอดเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ แล้วก็ แตงอ่อนเอามาต้มนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ปลูกเองเนาะ พอดีได้ กำลังได้ทานพอดีเลยนะคะ กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็มี ต้มถั่วฝักยาวนิดนึงนะคะ เอาแค่พอกินนะคะ เพราะทานคนเดียวเนาะ เราก็ไม่ทำเยอะนะ แล้วก็จะมีแตงกวาสด แล้วก็มีมะเขือ มะเขือนี่ก็ ปลูกใหม่แล้วก็ขึ้นมาอีกแล้วอะค่ะ ผักกาดหอมนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้หมิวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เช้ามาก็นะเราก็ต้องทำกับข้าวแล้วก็ อยากทานอะไรเราก็ทำแล้วก็ตื่นเช้าหน่อยค่ะนะคะ เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ พอดี ได้ปลาทูมาตัวใหญ่มากเลยเมื่อเช้าก็เอามาทอดนะคะ ซื้อสดๆมาแล้วก็ทอดเลยนะคะ ให้เกรียมๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิก็น่าทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องใช้มือเนาะเพื่อนๆขออนุญาตนะคะ ใช้มือเนี่ยค่ะน้ำพริกกะปิหมิวจะทำไม่เผ็ดมากพอดีช่วงนี้คอไม่ค่อยจะดี ก็ทำไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะไม่ว่ากันเนาะ บางอย่างใช้มือกินก็อร่อย <laughs> อร่อยมาก ปลาทูเจ้าไหนถ้าอร่อยนะหมิวก็จะซื้อประจำ เนื้อเขาแน่นด้วยอะค่ะ นะคะ แต่ทานก็ต้องระวังนะคะ กระดูกมันเยอะนะคะ ปลาทูทอดนะคะ ปลาทูเจ้านี้นะคะ กินเปล่าๆนะคะ ไม่ต้องมีน้ำพริกก็อร่อยแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ว่าจะไม่กินเผ็ดนะคะ แต่เจอพริกแล้วก็ต้องกิน มันอดไม่ได้อะ ต้องมีไข่ต้มนะคะ ต้มทิ้งไว้เลยค่ะ เพราะว่า กลางวันไม่มีเวลาทำกับข้าวแล้ว เดี๋ยวไปต้องไปช่วยเพื่อนเนาะ ต้องช่วยเพื่อนค่ะ เดี๋ยวนี้ทำกับข้าววันละครั้ง แล้วก็กินยาวไปเลยค่ะ ตั้งแต่ทำช่อง YouTube นี้บอกตรงๆก็ มีเวลาน้อยลงอะค่ะทำกิน นะคะ อร่อยมากๆเลยน้ำพริก น้ำพริกกะปิต้องเข้มข้นนะคะ ถึงจะอร่อย <laughs> พอเห็นกระเจี๊ยบอ่อนนี้นึกถึงสมัยนี้เข้ามาอบเนาะ อบยังไงไม่รู้ที่บ้านกระเจี๊ยบเยอะมากเลยออกเยอะมากอยากจะอบเหมือนกัน มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อ่อนๆเลยค่ะ กินดิบๆก็อร่อยนะคะ อร่อยมากๆหวาน <laughs> ใช้มือนะคะเพื่อนๆ <laughs> กระดูกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ กินปลาทูนี้สำคัญคือไอ้ตรงช่วงตรงกลางนี้ค่ะ มันจะมีกระดูกเล็กๆเส้นเล็กๆนะคะ กลัวติดคอ <laughs> เมื่อเช้าได้ปลาอีกแล้วค่ะ เป็นปลาทับทิม ที่บ้านชอบกินปลาทับทิม มันง่ายดีอะค่ะ อร่อย อร่อยมากๆเลย คงจะไปฝนต้นหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝนคงจะน้อยลงแล้วอะค่ะ อาจจะมีเสียงข้างนอกเข้ามาบ้างนะคะ พอดีว่า <coughs> ช่างเขามาทาสี มีช่างเขามาทาสีด้วยค่ะ ปลาทูซื้อตัวใหญ่อะนะ มันเนื้อจะเยอะ แล้วมันอร่อยนะคะ บางวันเจอก็ตัวเล็กไม่มีตัวใหญ่นะคะ มันแล้วแต่ค่ะ ตัวขนาดนี้ แพ็คหนึ่ง60 บาท อยากกินอะไรก็ซื้อเลยค่ะ เนาะ ถ้าเราไม่อะไรมากก็อยากทานอะไรก็ทานเลย ตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ไม่มีไข่เลยนะ ไม่มีไข่เลย ชอบกินไข่ปลาทูอะค่ะ บางทีตัวเล็กนะ ไข่ปลาทูเต็มเลยอะเต็มท้องเลยอะค่ะ ต้องเป็นไข่แก่ๆหน่อยนะคะ เวลากินแล้วมันมัน โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ